สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับ Nanceza TaLK แล้วนะคะ วันนี้เนี่ย Nanceza จะมารีวิวแล้วก็สปอยหนังซีรีส์เกาหลีให้กับเพื่อนๆนะคะ ทางนี้เนี่ย Nanceza ขอเพื่อนๆคนละหนึ่ง Subscribe หนึ่งไลค์และก็หนึ่งแชร์ให้กับ Nanceza ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ย Nanceza จะมาสปอยหนังเรื่องไซอิ๋วฉบับเกาหลีกันค่ะ ซึ่ง Nanceza เนี่ยมั่นใจเลยนะคะว่าเพื่อนๆจะรู้จักตำนานนี้ แต่ว่าอาจจะเป็นฉบับจีนนะคะ ซึ่งฉบับจีนเนี่ยเราจะเห็นว่าพระถังซัมจั๋งเนี่ยจะเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ แต่ว่าไซอิ๋วฉบับเกาหลีเนี่ย พระถังซัมจั๋งเนี่ยเป็นผู้หญิงค่ะ ก็คืออวตารเกิดมาเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่ง Nanceza ยังไม่อยากจะเล่าเลย เดี๋ยวอยากให้เพื่อนๆลองไปดูในสปอยกันเลยดีกว่าค่ะ จินซอนมีหรือนางเอกของเรื่องเนี่ยมีความสามารถในการมองเห็นภูตผีปีศาจมาตั้งแต่เกิด เมื่อครั้งยังเป็นเด็กเนี่ยเธอได้พบกับอมนุษย์อยู่สองตนก็คือ ราชาปีศาจวัวและมหาเทพเทียนฟ้าหรือซนโอกง โดยราชาปีศาจวัวเนี่ยได้หลอกซอนมีว่าตัวเองเป็นเทวดา อยากให้ช่วยอะไรหน่อย โดยให้เธอไปที่บ้านหลังเล็กๆในป่า เข้าไปที่บ้านหลังนั้นนำสิ่งที่ฉันต้องการออกมา ซอนมีเลยถามว่ามันคืออะไร ปีศาจวัวเลยตอบว่า มันคือพัดเหล็กที่ชื่อว่าพาโซซอน เพราะมีภูเขาไฟเนี่ยไหม้อยู่ ฉันต้องการจะเอาพัดเนี่ยไปดับไฟ ถ้าเธอเอามาได้เนี่ย ฉันจะแลกกับร่มกับเธอ และเมื่อเธอได้พัดแล้วเนี่ยให้รีบออกมาทันที โดยถ้าได้ยินอะไรเนี่ยต้องทำเป็นไม่ได้ยินและให้รีบออกมา เมื่อซอนมีไปถึงบ้านหลังนั้นก็พบกับซนโอกง ซนโอกงเลยถามว่ามาที่ทำไม และถ้าเธอออกจากที่นี่ เธอจะเจอกับสัตว์ประหลาดที่น่ากลัว พี่จะปกป้องเธอเอง แต่ขอให้เธอเนี่ยดับเทียนให้หน่อย ถ้าเธอดับเทียนให้เนี่ย ฉันถึงจะออกจากที่นี่ได้ ซึ่งเทียนเนี่ยก็เปรียบกับเขาเบญจคีรี พลังของมันเนี่ยสะกดให้ฉันออกไปไหนไม่ได้ และถ้าเธอปลดปล่อยฉันด้วยการดับเทียนเนี่ย ฉันจะปกป้องเธอเอง ซอนมีเลยบอกว่ามีข้อแลกเปลี่ยนคือต้องปกป้องหนูให้ปลอดภัยด้วยนะคะ หนูเห็นปีศาจที่น่ากลัว โอกงเลยถามเด็กคนนั้นว่าเธอชื่ออะไร เด็กตอบว่าหนูชื่อจินซอนมี ส่วนฉันน่ะคือโซโนกงผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้าดิน และถ้าเธอตกอยู่ในอันตรายเนี่ยให้เรียกชื่อฉัน ฉันจะปกป้องเธอเอง ในที่สุดซอนมีก็ดับเทียนให้ และซนโอกงก็ได้เป็นอิสระ แต่หลังจากนั้นซงโอกงเนี่ยก็ทำให้ซอนมีลืมชื่อของเขา และการที่ซอนมีมาปลดปล่อยโอกงนั้นทำให้เธอต้องได้รับโทษ ยี่สิบห้า ปีต่อมาซอนมีเนี่ยได้ซื้อตึกเพื่อทำเป็นสำนักงานออฟฟิศของเธอ ซอนมีได้กลายเป็นสาวสวยที่สร้างเนื้อสร้างตัวจนมีฐานะร่ำรวย ถึงกระนั้นเธอก็ยังใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และยังคงถูกภูตผีปีศาจตามรังควานไม่เลิกเหมือนเช่นเคย และได้เจอกับผีผู้หญิงที่ตึกที่เพิ่งซื้อมาใหม่ เพราะเธอตายเพราะลดน้ำหนักถึง สามสิบ กิโล ซอนมีได้คุยกับผีตนนั้นและเล่าว่าฉันจำบุคคลคนหนึ่งที่เคยเจอตอนเด็กๆ ตอนนี้ฉันจำเขาแทบไม่ได้แล้ว และคิดว่าทุกอย่างมันคือความฝัน ราชาปีศาจวัวเนี่ยบอกกับเลขาของตัวเองว่าฉันน่ะรอเวลาเป็นพันๆปีเพื่อจะได้เป็นเทพ ต่อมาเนี่ยซนโอกงได้รู้ว่าซัมจังเนี่ยอยู่บนโลกมนุษย์ เขาจะตามหาซัมจังให้เจอเพื่อจะได้กินเลือดของซัมจัง เพื่อเป็นการเพิ่มพลังให้กับตัวเอง โดยมีคนเล่าว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นคือคนที่ราชาปีศาจวัวเนี่ยเคยให้เข้าไปเอาพัดเหล็กจากบ้านหลังหนึ่ง เมื่อราชาปีศาจวัวได้ยินดังนั้นเนี่ยก็ตกใจมาก ทำให้ซัมจังเนี่ยต้องรับชะตากรรมนี้ โดยต้องเจอกับเหล่าปีศาจร้ายมาตลอด วันหนึ่งซอนมีหรือซัมจังเนี่ยได้เจอซนโอกงกำลังข้ามถนนโดยบังเอิญ ซอนมีจำโอกงได้ เธอรีบออกจากรถเพื่อมาตามหาโอกง แต่ซอนมีก็พูดว่าฉันจำชื่อคุณได้ แต่ฉันไม่จำเป็นต้องเรียกชื่อคุณอีกแล้ว เพราะฉันเนี่ยสามารถปกป้องตัวเองได้ โอกงเลยรู้สึกหงุดหงิด เหมือนถูกหยามนิดๆ แล้วก็เดินจากไป ต่อมาเนี่ยปีศาจวัวมาที่บริษัทของซัมจัง และเขาก็ได้กลิ่นตัวของซัมจังที่เหมือนกับกลิ่นของดอกบัว ทำให้ปีศาจวัวเนี่ยอยากจะกินเลือดเป็นอย่างมาก จากนั้นโอกงก็มาหาซัมจังอีกครั้ง และท้าให้เธอเรียกชื่อให้ได้ เธอจึงยอมรับว่าเธอจำไม่ได้ และได้บอกความรู้สึกของตัวเองว่า เธอหลงเฝ้าคอยเทวดาองค์นั้นมาตลอด ยี่สิบห้า ปี และหวังว่าเขาจะมาปกป้องฉัน ฉันรอแล้วรอเล่า ตอนจบที่แสนสุขในโลกของเทพนิยาย ที่มีคุณเป็นตัวละคร ความหวังหลอกๆ ที่ฉันมีมาตลอด ยี่สิบห้า ปี ได้ถูกทำลายลงแล้ว จนหมดสิ้น จากนั้นซัมจังเลยเดินจากซนโอกงไปพร้อมกับน้ำตา ซนโอกงรู้สึกแปลกๆ กับคำพูดของซัมจังเป็นอย่างมาก และรู้สึกทุกข์กับคำพูดนั้น เมื่อซอนมีหรือซัมจังมาถึงออฟฟิศ ปรากฏว่าเธอเจอผีร้ายตามมาทำร้ายเธอถึงออฟฟิศ และเธอก็โดนกัดเข้าที่แขน ทำให้เธอเลือดออกเป็นอย่างมาก ราชาปีศาจวัวเนี่ยได้กลิ่นเลือดถึงกับกระหายเลือดของซัมจังขึ้นมา แต่ทันใดนั้นเนี่ยซนโอกงก็เข้ามาช่วยเธอไว้ จากนั้นโอกงเลยรู้ว่าเธอคือซัมจังนั่นเอง และซัมจังเลยถามว่ามาช่วยเธอแล้วใช่ไหม โอกงตอบว่าเปล่า แต่ต้องการมากินเธอต่างหากล่ะ แต่มหาเทพเทียนฟ้าหรือซนโอกงเนี่ยก็ยังไม่กินซอนมีหรือซัมจังในทันที สมัยที่ซอนมีเป็นเด็กจะถูกเพื่อนๆแกล้งและไม่มีใครยอมรับ จนเธอได้รับบาดเจ็บและมีบาดแผลที่มือทำให้เลือดออก จนผีแถวนั้นเนี่ยได้กลิ่นหอมคาวเลือดของเธอ แต่มีดวงวิญญาณคนแก่มาพูดกับเธอว่าให้อดทนและวันหนึ่งหนูจะถูกลิขิตให้พบกับคนคนหนึ่งที่จะมาปกป้องหนูเมื่อหนูโตขึ้น เลขาของปีศาจวัวได้ถามว่าซัมจังคืออะไร ปีศาจวัวเลยตอบว่ามนุษย์ที่ถูกส่งมาที่นี้พร้อมภารกิจจากโลกวิญญาณ และซัมจังที่เกิดในยุคนี้ ก่อนที่หายนะจะเกิดแก่มวลมนุษย์ และผู้หญิงที่ปลดปล่อยมหาเทพเทียนฟ้า คือซัมจังที่มาเกิดในยุคนี้ และฉันได้ยินว่าเธอถูกลงโทษที่ปลดปล่อยโอกง โดยต้องแบกรับชะตากรรมของซัมจัง และฉันเองก็มีส่วนในเรื่องนี้ด้วยที่ทำให้ชะตาของเธอเปลี่ยนไป และเธอรู้ไหมว่ากลิ่นเลือดของซัมจังนี้หอมเหมือนดอกบัว เย้ายวนเกินห้ามใจ และเธอได้กลายเป็นซัมจัง เพราะเธอได้ปลดปล่อยซนโอกงนั่นเอง จากนั้นซัมจังมาหาปีศาจวัวเพื่อไปถามว่ามหาเทพเทียนฟ้าชื่อว่าอะไร ปีศาจวัวพูดว่าชื่อซนโอกง แต่เธอก็ไม่สามารถจำชื่อของเขาได้ จนกว่าโอกงจะคืนความทรงจำที่ขโมยจากเธอไป ซึ่งปีศาจวัวได้รู้ว่าทำไมโอกงยังไม่จับซัมจังกิน เพราะเขามีข้อตกลงกับซอนมีหรือซัมจังในตอนเด็กว่า ถ้าเธอเรียกชื่อของเขาได้ เขาจะมาปกป้องเธอนั่นเอง ปีศาจวัวเลยจะช่วยซัมจังให้ฟื้นความทรงจำนี้ จึงได้พาเธอมาที่ร้านร้านหนึ่ง เพื่อมาเอาบางสิ่งที่เรียกว่ากึมกำโก และถ้าโอกงใส่มัน โอกงจะต้องอยู่เคียงข้างเธอ และหากไม่ยอมทำตาม สิ่งสิ่งนี้จะทำให้โอกงเจ็บปวดแสนสาหัส จนวันหนึ่งซอนมีหรือซัมจังเนี่ยถูกดูดเข้าไปในภาพงานแต่งงานโบราณ ซึ่งวันนั้นน่ะเป็นวันที่โอกงเนี่ยจะกินซัมจัง โอกงไปหาเธอที่ออฟฟิศแต่ไม่พบ แต่พบรูปถ่ายงานแต่งงานสมัยโบราณอยู่ และเห็นดวงวิญญาณอยู่ในนั้น ทำให้โอกงเนี่ยจะเข้าไปในภาพนี้ให้ได้ เพราะคิดว่าซอนมีเนี่ยอาจจะถูกวิญญาณร้ายทำร้ายอยู่ จากนั้นโอกงก็เข้าไปได้ และหาซอนมีพบ ซึ่งเจ้าหมูเนี่ยได้บอกทางเข้ากับโอกง แต่ดันหักหลังเพื่อให้โอกงเนี่ยติดอยู่ในนั้น และในครั้งนี้เองที่ทำให้โอกงเนี่ยได้สวมใส่กึมกำโก และโอกงและซอนมีเนี่ยได้พยายามหาทางออกเพื่อกลับไปที่โลกปัจจุบันที่ตัวเองอยู่ แต่บังเอิญว่าปีศาจวัวเนี่ยต้องการทำให้โอกงออกจากที่นั่นไม่ได้อีกเลย จึงทำการเผารูปแต่งงานนั้นทิ้ง ซึ่งซอนมีบอกว่าที่ที่นี้คุ้นมากๆ เธอจำได้ว่าเคยมา โอกงบอกว่าที่ไหน แล้วเธอทำอะไรตอนนั้น และพยายามเร่งให้ซอนมีเนี่ยทำทุกอย่างตามที่เธอเห็น ซอนมีในตอนแรกเนี่ยไม่อยากทำ เพราะเธอเห็นภาพตัวเองจูบกับโอกง แต่โอกงต้องการออกจากที่นี่ให้ได้ จึงเล่นให้ซอนมีทำตามที่เธอเห็น จากนั้นซอนมีเลยได้เข้าไปจูบโอกงอย่างช้าๆ ทำให้โอกงตกใจและอึ้งเป็นอย่างมาก จากนั้นกำไลที่ชื่อว่ากึมกำโกที่โอกงใส่นั้นก็ลัดเข้าไปยังหัวใจของโอกง จึงทำให้โอกงรู้ว่าถ้าซอนมีเจ็บ โอกงก็จะเจ็บตามไปด้วย ดังนั้นโอกงเลยยอมคืนความทรงจำให้ซอนมีและทำให้ซอนมีจำชื่อของเขาได้ในที่สุด ต่อมาโอกงรู้ว่ากำไลที่ใส่นี้จะนำปัญหามาให้ เพราะโอกงบอกว่ากำไลนี้เนี่ยจะทำให้โอกงตกหลุมรักซัมจัง และทำให้รักเธอแทบบ้านั่นเอง สมัยก่อนกึมกำโกเคยเป็นที่รัดเกล้าที่ทำให้ผู้สวมใส่เจ็บปวด จนยอมทำตามคำสั่ง แต่กึมกำโกในปัจจุบันควบคุมตรงหัวใจ พลังของมันอยู่ในรูปของความรัก ต่อมาซอนมีตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กับโอกง เธอตั้งใจจะถอดกึมกำโกหรือกำไลที่โอกงใส่ออก ซอนมีพูดว่า เราถูกผูกกันไว้ด้วยกำไลนี้ แต่ถ้าเราคนหนึ่งถูกลิขิตมาให้ฆ่าอีกคนหนึ่ง ซอนมีคิดว่าโอกงเนี่ยต้องหนีจากเธอไปถึงจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด วันหนึ่งโอกงพาซอนมีไปหาพญานกกระยาง เธอเล่าว่าซอนมีเนี่ยไม่ได้ต้องคำสาป สมัยก่อนเกิดโรคระบาดหนัก คนล้มตายจำนวนมาก แต่ผู้ป่วยรายหนึ่งซึ่งท้องแก่อยู่ และหลังจากที่เธอคลอดบุตรออกมาเนี่ย เธอก็ได้เสียชีวิตลง และเลือดของเด็กคนนี้เนี่ยได้ช่วยผู้ป่วยที่เหลือไว้ทั้งหมด ไม่นานโรคระบาดก็หายไปจากหมู่บ้านนี้ ซึ่งเด็กคนนั้นก็คือซอนมีนั่นเอง และชะตาของซอนมีเนี่ยถูกกำหนดไว้ตั้งแต่เกิดแล้ว โอกงเนี่ยได้กลับไปหาพญานกกระยางอีกครั้ง พญานกกระยางได้บอกว่าจะมีวิญญาณเกิดขึ้นจากความชั่วของมนุษย์ ซึ่งภารกิจของซัมจังคือการสละชีวิตของตัวเอง ซึ่งโอกงจะต้องใช้ดาบสังหารทั้งซัมจังและวิญญาณร้ายนั้นเพื่อหยุดยั้งการทำลายโลก ซึ่งก็เกิดเรื่องขึ้นมาจริงๆ เพราะมีชายคนหนึ่งได้เห็นมังกรดำจากภาพนิมิตผ่านทางซอนมี เขาคิดไว้อยู่แล้วว่ามันคือพิธีกรรมเชิงสัญลักษณ์ และถ้าเขาได้มังกรนั้นมา เขาจะมีพลังทำลายล้างโลก จากนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งพยายามปลุกมังกรดำขึ้นมาจากน้ำ แต่ก็โดนซัมจังห้ามไว้ ปรากฏว่าชายที่ต้องการมังกรดำเนี่ยได้เอาดาบแทงทะลุเข้าไปที่ซัมจัง ทำให้มังกรดำเนี่ยลุกขึ้นมาจากน้ำทันทีที่ได้กลิ่นเลือดของซัมจัง แต่ในที่สุดโอกงก็ฆ่ามังกรดำได้สำเร็จ แต่เขาก็ต้องเสียซัมจังไปในอ้อมกอดของโอกง โอกงเสียใจเป็นอย่างมากและขังตัวเองอยู่ในถ้ำน้ำตกและไม่ออกมาอีกเลย จากนั้นความทรงจำของซนโอกงที่เกี่ยวกับซัมจังก็หายไป แต่เขายังใส่กำไลอยู่ที่มือ จนราชาปีศาจวัวเนี่ยอยากให้เรียกวิญญาณของซอนมีกลับมาอีกครั้ง เพื่อมาถอดกำไลให้โอกง ถึงแม้ว่าซอนมีจะกลับมาได้เพียงหนึ่งวันก็ตาม จากนั้นวิญญาณของซอนมีก็กลับมา แต่โอกงจำเธอไม่ได้ รู้แต่ว่าเธอไม่ใช่มนุษย์ หลังจากนั้นโอกงก็เลยยอมออกจากถ้ำน้ำตก ทำให้ราชาปีศาจวัวเนี่ยดีใจเป็นอย่างมาก จนกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ จากนั้นความทรงจำของโอกงก็เริ่มกลับมา เขาสามารถจำเรื่องราวของซอนมีได้ และเขาก็รู้แล้วว่าคนที่อยู่ตรงหน้าคือคนที่เขารักมากที่สุด แต่ซอนมีพูดว่าเป็นเพราะอำนาจของกึงกำโกต่างหากทำให้โอกงเนี่ยรักซอนมี แต่ถ้าหากถอดกึงกำโกแล้ว โอกงจะไม่เจ็บปวด เพราะทุกข์กับความลับนี้อีกต่อไป โอกงเลยยื่นมือเพื่อให้ซอนมีเนี่ยถอดกำไลออกให้ แต่ปรากฏว่าเธอเนี่ยไม่สามารถถอดมันออกได้ และจากนั้นโอกงก็ไม่เชื่อเธอและได้เดินออกจากเธอมา แต่สุดท้ายโอกงก็จำเรื่องราวและเหตุการณ์ได้ทั้งหมด ตอนที่ซอนมีเนี่ยได้ตายอยู่ในอ้อมกอดของเขา และโอกงก็สามารถจำชื่อของเธอได้ โอกงกลับไปหาซอนมีอีกครั้ง และได้บอกกับซอนมีว่าจริงๆแล้วโอกงเนี่ยสามารถถอดกำไลได้ด้วยตนเอง แต่ไม่เคยบอกซอนมีมาก่อน โอกงถอดกำไลนั้นและพูดกับซอนมีว่าฉันรักเธอนะ และก่อนที่ซอนมีจะจากไปเพราะกำลังจะครบหนึ่งวันแล้วนั้น โอกงได้มอบดวงตาสีทองประกายเพลิงกับซอนมี ซึ่งเคยเป็นของมหาเทพเทียนฟ้า โอกงบอกกับซอนมีว่าฉันจะตามหาเธอไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน หรือเกิดมาเป็นอะไรก็ตาม สิ่งนี้จะทำให้ฉันจำเธอได้ จำชื่อของฉันไว้ ฉันจะตามหาเธอไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ซอนมีตอบว่าฉันจะรอ เพราะว่าเวลาที่ฉันเรียกคุณเนี่ย คุณจะมาหาฉันตลอด และฉันจะไม่มีวันลืมคุณได้ โอกงพูดว่าเราจะได้พบกันอีกสักวันหนึ่ง ไม่ว่าอีกกี่ชาติกี่ภพไหนก็ตาม ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนั้น โอกงกำลังไปอาละวาดยมโลกเพื่อหาจินซอนมีกลับมานั่นเอง
วันนี้ Nanza ขอจบการรีวิวแล้วก็สปอยหนังไซอิ๋วฉบับเกาหลีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเต็มสิบเนี่ยเรื่องนี้ Nanza ให้เก้าเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยสนุกมากๆ มีครบทุกรสเลย หากเพื่อนๆอยากดูซีรีส์เต็มเนี่ยก็สามารถไปดูได้ใน Netflix นะคะ ซึ่งทั้งนี้เนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์กับ Nanza ด้วยนะคะ ซึ่ง Nanza เนี่ยก็หวังว่าไซอิ๋วฉบับเกาหลีเนี่ยน่าจะมีภาคต่อนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยสนุกมากๆเลยค่ะ ทั้งนี้เนี่ย Nanza ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปของ Nanza มาโดยตลอดนะคะ ทั้งนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถติชมการสปอยหนังของ Nanza มาได้เลยนะคะ Nanza ยินดีรับฟังเพื่อนๆทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันเรื่องหน้านะคะ สวัสดีค่ะ